สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวเลขที่เอกชนออกมามองว่าปีหน้าสินค้าน่าจะปรับเพิ่มขึ้นจากภาวะเศรษฐกิจที่น่าจะมีแนวโน้มดีขึ้น
ครับ
ก็อันนี้ก็มีทั้งสองด้านทั้งด้านต้นทุนและก็ด้าน
ค่ะ
demand
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราคงต้องดูในปีหน้าต่อไปอีก
ค่ะ
อืมอืม
ทีหนึ่ง
อืม
ครับ
ทิศทางของเศรษฐกิจในมุมมองของอาจารย์ปีหน้าน่าจะมีทิศทางของการปรับตัวดีขึ้นหรือยังครับ
ก็ในส่วนของตัวนี้เนี่ยจากตัวเลขล่าสุด
ครับ
ที่มีการประมาณการซึ่งในส่วนของวันนี้หลักๆก็จะอ้างอิงตัวเลขของธนาคารแห่งประเทศไทยที่เขาเพิ่งออกประมาณการเมื่อสักอาทิตย์ที่ผ่านมา
อืมครับประมาณที่หนึ่ง
ค่ะ
ครับซึ่งจากตัวนี้เนี่ยทิศทางที่ปรับตัวดีขึ้นเนี่ย
ครับ
ถ้าเราดูจากตัวเลขเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าในการประมาณการในช่วงของไตรมาสสามเนี่ยถ้าดูจากตัวเลขเนี่ยยังติดลบอยู่
ค่ะ
ประมาณลบสาม
อืม
ฮะ
แล้วก็คาดการณ์ว่าจะเป็นบวกในไตรมาสที่สี่แล้วก็ไตรมาสที่หนึ่งในปีหน้า
อืม
ครับซึ่งตัวเลขนี้ที่ผมจะพูดหลักๆเนี่ยจะพูดถึงการเปรียบเทียบตัวเลขเกี่ยวกับการขยายตัวทางเศรษฐกิจนิดหน่อยเพราะว่าถ้าเราดูจากข่าวในอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ครับ
เราเห็นได้ว่าข่าวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าตื่นเต้นก็คืออเมริกาเนี่ยมีการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่เป็นบวก
ค่ะ
ครั้งแรกในรอบหลาย
อืม
quarter
อืม
ครับ
ฮะซึ่งตัวเลขที่ออกมาก็คือประมาณ สามจุดห้า
ค่ะ
ครับ
ฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบของเราที่ยังเป็นลบเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าของเราอาจจะฟื้นตัวช้ากว่าอเมริกาหรือเปล่า
อืม
อืม
ครับแต่ดูจากตัวนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็จะมาจากการที่เรามีการอ้างอิงวิธีการวัดการเติบโตทางเศรษฐกิจที่แตกต่างกัน
ค่ะแตก
อืมครับ
ครับ
ต่างกันยังไงบ้างคะ
เพราะว่าอย่างในส่วนของต่างประเทศอย่างในอเมริกาเนี่ยเวลาที่เขามองภาพเศรษฐกิจเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดวัดในส่วนของอัตราการเติบโตเนี่ยเขามักจะมองในลักษณะที่เป็น quarter ต่อ quarter ก็
อืม
ครับ
คือ activity ที่เกิดขึ้นใน quarter นี้เทียบกับ
quarter ที่ผ่านมา
ใน quarter ที่ quarter ที่ผ่านมา
อืม
แล้วก็ทำให้เป็น
อืม
annual ก็คือคูณสี่เข้าไป
ค่ะ
อย่างคร่าวๆ
ครับ ครับครับ
ครับตัวนั้น
อืม
แต่ส่วนบ้านเราเนี่ยมักจะใช้เปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะช่วงเวลาเดียวกัน
ใช่ ใช่ไม่ว่าจะเป็น จี ดี พี growth หรือว่าเงินเฟ้อเนี่ย
ครับ
ใช้วิธีการนี้
ข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงบ้างครับ
อืม
ก็แตกต่างกันก็คือถ้าเกิดเป็น quarter ต่อ quarter เนี่ยข้อดีก็คือมันเห็น activity ที่เกิดขึ้นใน quarter นั้นจริงๆ
ครับ
อืม
ครับว่า quarter ที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจมันดีขึ้นเปล่าเงินเฟ้อมันเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ยังไง
อืม
ครับแต่ถ้าเกิดข้อเสียก็คือถ้าดูจากแต่ละ quarter เนี่ยบางทีมันเห็นภาพที่ค่อนข้างสวิงได้
อืมผันผวนสูง
เพราะว่าถ้าเกิดมีช็อคขนาดใหญ่เข้ามาเนี่ยมันจะเกิดติดลบหรือว่าเป็นบวกที่รุนแรงค่อนข้างชัดเจน
ครับ
อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นรายปีเนี่ยเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ยเวลาวัดมันจะเหมือนกับการเฉลี่ยในช่วง
ค่ะ
ฮะ
quarter ที่นี้ quarter ที่แล้วย้อนหลังไปอย่างเช่นถ้าเป็น quarter ก็สี่ quarter
ค่ะ
ครับ
ครับมันก็เป็นการเฉลี่ยย้อนหลังสี่ quarter ซึ่งตรงนี้เนี่ยภาพในการของ
อืมอืม
activity มันจะ smooth ขึ้นแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือผลของฤดูกาลเนี่ยมันก็จะตัดปัญหาไป
อืม
ค่ะ
เพราะว่าการขึ้นลงบางทีเนี่ยมันเป็นผลของฤดูกาล
ครับ
cycle ซึ่งบ้านเรามีตรงนี้ค่อนข้างเยอะในลักษณะที่เป็น
อืม
อืม
ไซ cycle cycle ตัวนี้
อ่าครับเรื่องของ
ค่ะ
ครับ
วัฏจักรทางธุรกิจในแต่ละอ่า
อืม
ฤดูกาลใช่ใช่
ไตรมาสที่แตกต่างกันอืมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบ้านเราก็มักเลยอ้างอิงตัวของ วาย โอ วาย แต่ถ้าเกิดอเมริกามักจะอ้างอิง คิว โอ คิว มากกว่า
ครับขนาดเศรษฐกิจเกี่ยวด้วยไหมครับเพราะว่าอเมริกาเป็นเศรษฐกิจขนาดใหญ่เขาน่าจะมีเสถียรภาพหรือว่าการจะปรับขึ้นปรับลงเนี่ยต้องต้องใช้ปัจจัยที่แรงจริงๆขณะที่บ้านเราเศรษฐกิจเล็กมีปัจจัยอะไรไปกระทบก็เปลี่ยนแล้ว
อือฮึ
ก็ตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งใช่เพราะว่า
อืม
อย่างบ้านเราเนี่ยถ้าเกิดดูจากข้อมูลที่เราเทียบเป็น คิว โอ คิว เหมือนของสหรัฐเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ฮะดูจากในกราฟิกอันภาพแรกนะฮะ
ค่ะ
อืมมีภาพให้ด้วย
ถ้าเราคิดเป็นคิว คือตามตามสหรัฐเนี่ย
ครับ
เศรษฐกิจบ้านเราจะ drop ลงค่อนข้างเยอะมาก
เยอะมากค่ะ
ใช่ค่อนข้างเยอะมากโดยเฉพาะในช่วงที่เป็นไตรมาสสี่ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วค่ะ
แล้วก็ไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมา
ปีอืม
ฮะ
ฮะ
ถ้าดูตัวเลขหลายคนคงปวดหัวมากลบไปยี่สิบหรือลบไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์
นี่ผันผวนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาดูทิศทางไม่ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่เดี๋ยว
ค่ะ
ไม่แต่นี่มันเป็นปกติแล้วถ้าเกิดมีช็อคขนาดใหญ่เข้ามาเนี่ย
ไตรมาส ฮะ
ฮะมันก็จะมีการติดลบแบบนี้จริง
ไตรมาสต่อไตรมาสก็จะส่งผลแรง
drop ไปอย่างอย่างอย่างรวดเร็วใช่
อืม
อืมครับ
ครับ
และณปัจจุบันนี้นะคะท่านมองในมุมมองของเมืองไทยเนี่ยการเทียบปีต่อปีแบบนี้กับสถานการณ์เศรษฐกิจที่มีความผันผวนแบบนี้เนี่ยสอดคล้องกันไหมคะ
ก็แล้วแต่เราจะมองว่าเราต้องการภาพยังไงถ้าเราต้องการมองภาพว่าเศรษฐกิจมันมีการฟื้นตัวลักษณะไหนไหนยังไงเนี่ย
ครับ
อืม
การดูเป็น คิว โอ คิว จะค่อนข้างชัดชัดเจนกว่า
กว่าใช่ไหมคะ
ฮะ
อืมเพราะว่าถ้าเกิดดูจาก
อืม
คิว โอ คิว ของบ้านเราเนี่ยเราเห็นได้ว่าในช่วงของไตรมาสสองที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มขยับขึ้นไปแล้ว
เริ่มฟื้นแล้ว
ปรับตัวดีขึ้น
ใช่ขึ้นมาจากในช่วงไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาแล้ว
ค่ะ อือหือ
อืม
แล้วก็ถ้าดูจากตัวเลขที่เป็นการคาดการณ์อย่างในกราฟิกที่สามเนี่ย
ค่ะ
ครับมันก็จะมีให้ภาพที่ปรับตัวค่อยๆเพิ่มขึ้นขึ้นมาเรื่อย
อื
ครับ
ๆฮะตั้งแต่ในช่วงไตรมาสสองไตรมาสสามที่ผ่านมาเนี่ยฮะเพราะ
ม อือหือ
อืม
ฉะนั้นเราเห็นได้ว่าเศรษฐกิจมันค่อยๆขยับขยับไปแล้ว
ค่ะ
ฮะแต่ถ้าเกิดดูจากเป็นรายปีเนี่ยเราอาจจะยังเห็นภาพนี้ไม่ชัดเจนนะ
อืม
อืม
ครับ
แต่ถ้าเกิดดูจากรายปีเนี่ยมันจะชัดเจนในช่วงไตรมาสหนึ่ง
จริงๆพูด
ค่ะ
อืม
ทั้งนี้จริงมันมาจากการสะสม
อืมของ
ครับ
ในช่วงสามสี่ไตรมาสในช่วงสามสี่ไตรมาสก่อนหน้านี้
ปีที่ผ่านมา อ
อืมืแต่จริงๆพูดง่ายๆก็คือจริงๆแล้วเศรษฐกิจเราเนี่ยถ้าเทียบไตรมาสต่อไตรมาสเราเริ่มฟื้นตัวตั้งแต่ไตรมาสสองแล้วขณะที่
ม
ใช่
สหรัฐเนี่ยไตรมาสสามค่อยมาฟื้นเราก็เร็วกว่าเขานิดหน่อย
ใช่ นิดหน่อยใช่
หน่อย
อืมครับ
เพราะเราไม่ใช่ศูนย์กลางของการ
นะ
อ่าอ่าเข้าใจ
crisis ในครั้งครั้งนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
แนวโน้มต่อไปของเศรษฐกิจทั้งบ้านเราหรือว่าในฝั่งคู่ค้าของเราเองเนี่ยมีทิศทางเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็อันนี้ผมจะอ้างอิงประมาณการของธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นหลักนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดประมาณการเนี่ยถ้าเกิดเราดูจากข้อมูลที่เป็น วาย โอ วาย เนี่ย
อืม
ครับ
เราเห็นได้ว่ามันจะ growth rate จะค่อนข้างสูงในช่วงปี สองพันสิบ โดยเฉพาะใน
ค่ะ
อืม
ช่วงไตรมาสแรกเนี่ย
ครับ
นะฮะคาดการณ์ว่าจะมาประมาณ หกเปอร์เซ็นต์
ฮะ
อืม
แล้วก็ค่อยๆปรับตัวลงมาเป็นเนี่ย สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์
สี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ
เออ
นะฮะซึ่งอันนี้มันมาจากการเทียบกับฐานที่
ปีนี้
ใช่ของปีนี้
เพราะปีนี้ไตรมาสแรกยังแย่อยู่ถ้าปีหน้าไตรมาสแรกเทียบกับ
ใช่
ดีขึ้น
ปีนี้ก็จะดี
มันก็จะดีมากแล้วเสร็จแล้ว
อืม
อ่า
ก็ลงมาแต่ถ้าเกิดดูเป็น คิว โอ คิว เนี่ยเราเห็นได้ว่ามันก็ค่อยๆปรับตัวดีขึ้นเรื่อยๆ
อือหือ
นะฮะ
อ๋อครับ
จากประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสิบเอ็ด
ยังมีโอกาสที่ จี ดี พี ถ้าเทียบ วาย โอ วาย ยังติดลบอยู่เหรอครับในปีหน้า
ก็
Q
ผมมองว่าถ้าเป็นในปีหน้าเทียบกับ วาย วาย ไม่น่าจะติดลบ
แต่ Q on Q
แต่ Q Q Q มีโอกาสเพราะว่ามันจะมีการสวิงได้ในบาง
อ๋อ
อืม
quarter ซึ่งถ้าให้เดานี่ผมไม่ได้คนทำตัวเลขแต่ว่าถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นสมมติฐานที่เกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายภาครัฐ
ปัจจัย อ๋อ เ
นะ
อืม
กี่ยวกับเรื่องของการใช้หนี้ชำระคืนหนี้ใช่ไหมคะ
เกี่ยวกับ การใช้จ่ายว่ามันจะ หมดงบในช่วงไตรมาสที่สามอย่างเงี้ย
อื
ฮะ
ม
ฮะฮะ
ฮะแต่นี่เป็นประมาณการเฉย
อันนี้ของแบงก์ชาตินะ
อืม
ๆใช่ฮะ
ครับ
คะที่เราหยิบยกมาคุยกัน
แต่ความจริงเราก็ต้องต้องดูทั้งทั้งเปรียบเทียบระหว่างปีกับเปรียบเทียบรายไตรมาสประกอบกันมาอยู่แล้ว
ครับ ใช่ประกอบกันไปใช่เพราะว่าถ้าเกิดอย่าง วาย โอ วาย เนี่ยให้ภาพที่ค่อนข้างดีใน
ค่ะ
ครับ
ช่วงเศรษฐกิจปกติ
ครับครับ
อืม
แต่เกิด คิว โอ คิว เนี่ยถ้าเรามองว่าเราต้องการดูว่ามันมีการฟื้นตัวในลักษณะไหนอย่างไรเนี่ย
ค่ะ
ผมมองว่าตัวนี้ถ้าดู
อืม
คิว โอ คิว จะเห็นภาพที่ชัดเจนกว่า
อืมใช่
เราจะเห็นภาพของกราฟตัวที่ค่อยๆขึ้นขึ้นมาจากจุดที่ต่ำสุด
อืม
นะฮะมาเป็นระดับ
ยิ่งเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาที่มันมีวิกฤตเศรษฐกิจนี่มันยิ่งเห็นภาพที่เปลี่ยนแบบแล้วก็
ชัดเจนทีเดียว
อาจจะไม่ชัดว่าว่าทำให้ ภาพที่แท้จริงเป็นยังไง
ใช่
อืม
ใช่ ครับ
อืมครับ แล้วทิศทางเอ่อที่มีประเด็นอะไรที่อาจารย์มองว่าควรจะจับตามองเป็นพิเศษหลังจากนี้ไปอีกไหมครับ
ถ้ามอง อืม
ของบ้านเราใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับไอ้การขยายตัวทางเศรษฐกิจใช่ไหมฮะ
ครับ
จุดสำคัญของการขยายตัวทางเศรษฐกิจในไตในปีหน้าเนี่ย
ครับ
หลักๆก็คือขึ้นอยู่กับการฟื้นตัวของปัจจัยต่างๆองค์
ค่ะ
อืม
ประกอบต่างๆของ จี ดี พี ที่มัน drop ลงไปค่อนข้างเยอะใน
อืม
ฮะ
ปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการบริโภคการลงทุนหรือว่าการส่งออก
ครับ
ค่ะ
ฮะซึ่งในส่วนของการส่งออกแน่นอนเราก็ต้องพึ่งพาตลาดต่างประเทศ
เป็นหลัก
อืม
เป็นหลักใช่ซึ่งอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจของโลกโดยเฉพาะอเมริกาว่าแนวโน้มฟื้นตัวจะเป็นยังไง
อืม
ฮะซึ่งดูจากทิศทางเนี่ยในไตรมาสที่สี่หรือไตรมาสที่หนึ่งน่าจะมีการ ปรับตัวในลักษณะที่มัน correction จากที่มัน drop ลงไปเยอะในปีที่แล้ว
ค่ะ
ครับ
เช่นเราดูตัวเลขที่เป็นเป็น วาย โอ วาย เนี่ยนะฮะแต่ถ้าเกิด
อืม และอย่างการส่งออกที่เราเปลี่ยนทิศทางจากการส่งออกไปสหรัฐเป็นหลักเนี่ย มาส่งออกในภูมิภาคบ้านเรามากขึ้นเนี่ย ช่วยได้ด้วยไหมคะ
บางส่วนนะฮะแต่ถ้าเกิดการส่งออกในภูมิภาคส่วนหนึ่งก็คือเป็นการส่งออกในลักษณะที่เป็นวัตถุดิบหรือก็
อืม
ครับ
สินค้าที่ใช้ในการผลิตสินค้าที่ส่งไปยัง ตลาดหลักอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ช่วยได้ในบางส่วนแต่ถ้าเกิด
อือหือ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคงจะคงจะยากใช่
เป็นไปได้ยากค่ะ
อืมอืม
ในระยะอันสั้นนะ
ค่ะ
อืม
ฮะ